สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MU NINE Channel นะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับนะครับ ระหว่างทางนะครับ ได้เจอพี่รถพี่รถพ่วงนะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็เลยแวะลงมาดูนะครับ ถนนอุดรสมเด็จนะครับ สามหมอสมเด็จ เป็นขนเขาเรียกยังพี่กากมันบ่
แม่นครับ
กากมันนะครับเนี่ยเบิ่งห้อยลงไปครับ ก็ใครที่ขับขี่รถก็ใช้ความระมัดระวังนะครับ เส้นสามหมอนะครับ ตอนนี้ ดูนะครับ ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับ เอ็มขับรถมาเจอก็เลยลงมาดูนะครับ ดูรอยลงไปนะครับเนี่ยไถลงไปเลยนะครับ ที่เสื้อเขียวนะครับคนขับ โอ้บางห้อยไถลงไปรถหนักนะครับรถหนัก ก็เดี๋ยวรถลากมาเนาะติดต่อแล้ว เดี๋ยวรถลากมานะครับ หรือว่าแมคโครก็เดี๋ยวมาพิจารณาดูก่อน กากมันนะครับนะสีขาวๆนะเป็นไงไอ้ความรู้สึกข้างหลังอ่ะ มันปีนลงไปเลยเจ้
กันแน่เบิ่งว่ามันเอียงลงมันก็เอียงลงไปเลยแม่ก็แอบแอบแอบมาดีๆหรอก
ตัวแม่มันเป็นไงแม่มันสะเทือนมา
แม่ว่าเป็นไงครับแม่ก็อยู่ทั้งถนนดีๆนะครับแต่ว่า
บ่สะเทือน
ลูกมันมาสิมันก็ ตกลงหันมันก็บ่แน่มันก็ตกมองหลังแล้วมันก็ตกลงแล้วมันก็เอียงลงไปเลยมั้ยครับ
แม่บ่สะเทือนเลยเจ้อืม
บ่ครับ มันก็สะเทือนตอนที่แล้วตอนมันเอียงลงไปแล้ว
อ่า โอ้แต่เบานี่บ่หลุดเลยเนาะ นี่นะครับ ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ อันนี้เป็นอุบัติเหตุที่เราไม่อยากให้มันเกิดนะครับ ถามพี่คนขับแล้วก็ขับมาดีๆนะครับ ขับมาดีๆ ขับมาไม่เร็วด้วยเพราะว่ารถหนัก อยู่ดีๆก็ลงไปนะครับ ลูกมันลงไป แต่แม่ยังอยู่บนถนนอยู่ตอนนี้ ตกใจหมดถอดสายลมนะครับ สายพ่วง ข้างหลัง นี่นะครับ ก็จอดแวะมาถามนะครับ ถามดูว่าเป็นอะไรหรือเปล่า คนไม่เป็นไรนะครับ คนไม่เป็นไร สอบถามแล้วนะครับ ก็ได้รับการติดต่อจาก เฒ่าแก่แล้วนะครับ เฒ่าแก่เฒ่าแก่กำลังมานะครับ เดี๋ยวจะเอารถมาดึงขึ้นนะครับ แล้วเราเดินไปดูมุมมุมฝั่งนู้นบ้างรถเอ็มจอดอยู่นู่นนะครับ เป็นบรรยากาศระหว่างการเดินทางกลับนะครับพอดีเจออุบัติเหตุก็เลยแวะ ลงมาถามไทยนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นอะไรนะครับ ก็เก็บบรรยากาศมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ดูนะครับนี่ รอยที่ไถลงไปนะครับนี่เริ่มจากนี่เลย ยาวไปจนถึงนู่นนะครับ เป็นรถพ่วงนะครับรถพ่วงรถสิบล้อ รถพ่วง คันใหญ่นะครับเกิดอุบัติเหตุ นะครับตำรวจมาแล้วนะครับตำรวจ นี่เป็นพื้นที่กว้างนะครับพื้นที่กว้าง เถ้าแก่น่าจะรถคันสีแดงนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ จุดที่ลงนะครับก่อนเข้าอำเภอวังสามหมอนะครับอยู่หน้าโลตัส แล้วก็ ปั๊มปตทนะครับ เราไปคุยกับพี่ตำรวจ อ๋อพี่ตำรวจเอากลวยมาให้นะครับ ก็ ระหว่าง ที่รถลากจะมานะครับ ไปก่อนเลยไม่ได้คุยเลยไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยพี่เขาเอารถมาขวางให้นะครับ ดีนะครับตำรวจ รถมาช่วยในการจราจรนะครับ แล้ว อันนี้กำลังถอดถอดสลักออก ก็เดี๋ยวขึ้นได้นะครับขึ้นได้คนไม่ปลอดคนปลอดภัยนะครับ ขออภัยนะคนปลอดภัยก็ไม่เป็นไรแล้วนะ อันนี้ถอดหางอยู่ครับ เป็นระหว่าง การเดินทางกลับค่ายนะครับก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูนะครับ อืมรอลุ้น โอเคนะครับ คลิป นี้ก็ประมาณนี้เนาะ ดูครับพี่ๆตำรวจ มาอำนวยความสะดวกนะครับ ให้กับประชาชนนะครับน่ารักมากนะครับ ตำรวจจากอำเภอวังสามหมอ ช่วยกัน นี่ครับคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับป๋าก็ป๋าสวัสดีครับ เกี้ยวยาบ่ เห็นเพิ่นลงอยู่บ่
นะ
เห็นทาเพิ่นลงบ่
มาเกี่ยวอยู่หลังแลนมาดีๆคือยังคอยแลนมาอยู่ได้หรอบ่
อ๋อ คอยคอยเพิ่นว่าคอยมาแล้วแต่มันโงยลงเองมานะ
เออ มา อันนี้ว่าว่าตามความจริงก็ พ่อเจ้าหญ้าอยู่นี่มาแต่สร้าง
ได้ยินเสียงวะ
มาแต่สร้างได้มาก็
ได้ยินเสียงอยู่วะ
อย่างเงี้ยก็บุบลงเลย
อืม
เท่านั้นล่ะ
โอเคนะครับ
ว่ารถยางหัวบ่
พี่สวัสดีครับ ไอ้ นี่ครับ อ่ะผู้เดียวป่ะ เป็นลงวังหันนี่แหละ ครับสุดยอดมากพี่วางกลวย ทีแรกไม่มีกลวยเลย นะครับน่ารักมากนะพี่ตำรวจจากสภ.วังสามหมอนะครับ มา ดูแล การจราจรให้นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับถ้ามีความคืบหน้านะครับคลิปนี้แล้วก่อนนะครับสวัสดีครับ